คลิปนี้นะคะเอาใจกันค่ะสำหรับทุกท่านที่ใช้เครื่องบด Mazzer ไม่ว่าจะเป็น Major V Kony S หรือว่า Robur S อยากที่จะถอดเฟืองบดออกมาทำความสะอาดง่ายๆ โดยไม่ต้องงอช่างทำยังไงให้ค่าต่างๆที่เราตั้งไว้หรือเบอร์บดที่เราตั้งไว้ยังคงอยู่ เรามาชมเคล็ดลับง่ายๆจากคลิปนี้กันค่ะ เริ่มต้นนะคะง่ายๆเลยค่ะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไขควงแฉก ไขควงแบน หรือว่าเป็นไขควงหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เบอร์สี่ค่ะ แล้วก็พวกแปรงปัดทำความสะอาด และถ้าหากว่าใครนะคะ มีเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องดูดฝุ่นได้ เพื่อไว้ดูดผงกาแฟนะคะ เริ่มต้นก่อนนะคะ เราก็บดกาแฟออกทิ้งให้หมดเลยนะ เก็บกาแฟจากโถปุ๊บนะคะ บดทิ้งให้หมด เดี๋ยวเราลองมาดู อันนี้เราบดทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ นี่คือเราบดทิ้งหมดแล้วนะ พอบดทิ้งไปหมดเรียบร้อยปั๊บนะคะ ก็ปิดเครื่องนะคะ มาที่สวิตช์ปิดเครื่องของเรากันได้เลย ปิดเครื่องไปปุ๊บเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาโถ ใส่กาแฟของเรานี่นะคะ ออกไป ก่อนที่เราจะมีการถอดเฟืองบดข้างในออกมานะคะ เราอยากที่จะให้ค่าฟันบดที่เราตั้งไว้ยังคงอยู่นะคะ หมุนเดือยตัวนี้ค่ะ หมุนให้แน่น ตัวนี้จะเป็นการล็อกเอาไว้ เดี๋ยวพอเราออกไปปุ๊บนะคะ ยังไงก็ตามแต่เวลาที่เราเอากลับเข้ามาใส่ที่เดิม ค่าต่างๆที่เราตั้งไว้นะคะ จะคงเดิมค่ะ จากนั้นนะคะก็เตรียมตัวนี่เลย ไขควงแบนแบบนี้นะคะ มางัดค่ะ เอาตัวที่เป็นพลาสติกนะคะ งัดเบาๆเนาะ จะได้ไม่เป็นรอย นี่ค่ะ ตัวเหลี่ยมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์สี่นะ อันนี้ก็มันจะมีขายเป็นเซตๆนะคะ พอไขสี่ตัวมุมนี้นะคะ ออกไปปุ๊บนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ยกขึ้นมาเลยจ้า ปุ๊บนะคะ นี่เลยเรายกชุดเฟืองมาเห็นไหมคะ จุดที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำความสะอาดได้เนี่ยนะคะ ก็จะมีตัว พวกผงกาแฟอะไรต่างๆอยู่นะคะ พวกนี้เดี๋ยวเรามาปัดทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขอวางเอาไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ดูเลยว่าเราเจอกับอะไรบ้างนะคะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราถอดต่อไป ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดตัวด้านในนี้กันด้วยนะคะ เพราะว่าตัวด้านในตรงนี้ก็ถือว่าต้องถอดออกมาด้วยเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีตัวน็อตแฉกแบบนี้นะคะ เราก็ ใช้ตัวไขควงแฉกเนี่ยนะคะ ง่ายๆเลย ตัวนี้นะคะ ปิดนิดนึง บิดไป นะคะ เห็นไหม เอาออกมาปุ๊บนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ออกมาทำความสะอาดกัน เนี่ย จุดที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำความสะอาดนะคะ เนี่ย ข้างในตัวมันจะมีตัวกั้น ผงกาแฟอยู่ เนี่ย พวกนี้เดี๋ยวเราออกมาทำความสะอาดกันให้หมดจดเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันก่อน ด้านในนี้เนาะ ด้านในนี้ ไม่ต้องถอดยกออกมานะเนี่ยแค่นี้เลยง่ายๆ ถ้าหากว่าปัดปัดออกไป ถ้าใครมีเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ เข้ามาดูดได้ จากนั้นนะคะ เราก็เอาอุปกรณ์ต่างๆของเรานะคะ ตัวนี้ก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะ ตัว กั้นผงกาแฟเนี่ยค่ะ ให้ออกมา เช็ดทำความสะอาด ใครที่มีเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆนะคะ แนะนำเลย ว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆนะคะ มาช่วย จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราปัดมาปุ๊บเรียบร้อยนะคะ ก็เอาใส่กลับคืนที่เดิมนะคะ ดูคำว่าอัพตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เขาก็จะบอกไว้แล้วว่าอันไหนอยู่ตรงไหน ใส่ไปปุ๊บนะคะ ก็หมุนค่ะ หมุนมันก็จะเข้าล็อกค่ะ จากนั้นเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาตัว แผ่นพลาสติกที่เป็นเหมือนแบบกระจกเนี่ยแหละนะคะ กลับเข้ามาใส่ที่เดิม จากนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอากลับใส่ที่เดิมนะคะ ซึ่งวิธีการกลับใส่ที่เดิมก็ง่ายมากเลย เราก็ วางทับเข้าไปที่เดิมเนี่ยละจ้า เขาก็จะมีล็อกของเขาอยู่แล้วนะ เห็นไหมง่ายมาก จากนั้นเราก็ ใช้ตัวน็อตเดิมเนี่ยแหละค่ะ ของเราเนี่ยแหละจ้ะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากเลย ผู้หญิงก็ทำได้ไม่จำเป็นที่จะต้องง้อช่างเลย แต่ที่สำคัญเลยเราไม่อยากที่จะมาคอยตั้งเบอร์บดใหม่มา calibrate กาแฟใหม่ เราก็จำเป็นนะคะที่จะต้องหมุนตัวล็อกเฟืองบดนะคะ เบอร์บดเนี่ยตรงนี้เอาไว้ ค่าต่างๆที่เราตั้งไว้นะคะ ก็จะอยู่คงเดิมนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็น Major V Kony S หรือว่า Robur S นะคะ ง่ายมากเลย ต่อไปนี้นะคะ ทุกท่านที่ใช้ทั้งสามรุ่นนี้ค่ะ ไม่ต้องง้อช่างอีกต่อไป เราก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ